ช่วงปิดเทอมแบบนี้แม่ๆมีนมโรงเรียนเหลือเยอะใช่ไหมคะจากเราจะเอาไปทำกรีกโยเกิร์ตครีมชีสหรือว่าพุดดิ้งนมก้อนแล้วนะคะ
นอก
เรายังสามารถเอามาทำนมข้นได้ด้วยค่ะแม่ๆจริงอยู่นะคะ
ก็
ว่านมข้นเนี่ยเราหาซื้อได้ง่าย แต่ว่าบางทีอะค่ะ นมมันเหลือเยอะทำเมนูเดิมๆก็เบื่อแล้วใช่ไหมล่ะมาทำนมข้นนะคะ
เปลี่ยน
เอาไว้กินกับขนมปังตอนเช้าคือดีมากสามารถกำหนดระดับความหวานได้เอง
เรา
แถมไม่มีสารกันเสียด้วยนะคะเกิดว่าใช้นมโรงเรียนนะคะ
ถ้า
ก็จะใช้นมสองกล่องค่ะ หรือว่าประมาณ สี่ร้อยมิลลิลิตรนะคะ ตั้งไฟอ่อนนะคะ อุ่นนมไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อนมของเราเริ่มร้อนสักนิดแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม สามารถเปลี่ยนไปใช้น้ำตาลทรายแดงได้ค่ะ แต่ว่าสีก็จะเข้มขึ้นนะคะเกิดว่าใครจะลดปริมาณน้ำตาลทรายก็ได้นะ
ถ้า
แต่ต้องทำใจนะคะว่าเนื้อสัมผัสของนมข้นเนี่ยมันจะไม่ได้ข้นหนืดนะ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วก็ใส่กลิ่นวานิลาลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าไม่ใส่ได้ไหม ไม่ใส่ได้ค่ะ อันนี้ไม่เป็นไร แต่ใส่ไปก็อร่อยกว่าค่ะ มันจะมีกลิ่นหอมนัวๆ เมื่อมั่นใจแล้วนะคะว่าทุกอย่างละลายแล้วก็เข้ากันดีแล้วเราก็ปรับไฟค่ะ โดยรอบนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนมาเป็นไฟกลางค่ะ ใช้เวลาในการเคี่ยวประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ หรือจนกว่านมของเราจะเริ่มระเหยขึ้น แล้วก็มีความข้นหนืดขึ้นนะคะเราจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีครีมอ่อนๆค่ะแม่ๆ
เรา
ตอนนี้นะคะ คนต่อไปสักพักค่ะ อย่าหยุดมือนะคะ มันจะเริ่มข้นขึ้นแล้วค่ะและก็นั่นแหละค่ะ
และ
คนเราก็มีพลาดกันได้นะคะ เผลอแป๊บเดียวค่ะแม่ๆ มันไหม้นิดนึงค่ะแต่ยังไม่ทันไหม้ก้นหม้อนะคะ
ค่ะ
ยังชะล่าใจอยู่ค่ะ ยังคนต่อไปค่ะ เพราะว่าอยากให้มันข้นกว่านี้ แต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องให้มันข้นมากก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอมันเย็นตัวลงเนี่ยมันก็จะข้นขึ้นอีกค่ะแม่ๆ แต่ไม่ต้องตกใจไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำไหม้เหมือนในคลิปนะคะ ก็สามารถกรองออกได้ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ กลิ่นไหม้ยังไม่มีค่ะ มันแค่เกรียมขึ้นมานิดเดียวเท่านั้นค่ะ โชคดีนะคะ ที่ไหวตัวทันรีบปิดเตาเลย แต่การกรองอีกรอบนึงก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้รู้ด้วยว่ามีสิ่งสกปรกตกค้างหรือเปล่า เมื่อนมข้นของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
เมื่อ
ก็เทใส่ภาชนะที่ทนความร้อนนะคะ อย่างในคลิปก็จะเป็นถ้วยแก้วค่ะ รอให้นมข้นเย็นตัวสักหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ขวดบีบที่มีฝาปิดนะคะ ได้ชิมแล้วนะคะ เหมือนนมข้นที่ซื้อเลยค่ะ รสชาติหวานอร่อยมากค่ะแม่ๆ หากคุณแม่ท่านไหนนะคะ มีนมโรงเรียนเหลือเยอะเอาเมนูวันนี้ไว้เป็นทางเลือกนะคะ รับรองเลยค่ะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเมนูนี้อร่อยอยู่แล้ว แถมยังกินได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ สามารถเอาไปทำได้หลายเมนูด้วยนะคะ อย่างเมนูเครื่องดื่มเนี่ยก็ต้องใช้นมข้นเป็นพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมนอกจากนี้นะคะ เรายังเอาไปทำเป็นเมนูคุกกี้ได้ด้วยค่ะ เมนูนี้นะคะบอกเลยว่าอร่อยมากเป็นคุกกี้ที่มีส่วนผสมแค่สามอย่างค่ะ โดยจะมีแค่แป้งเนยแล้วก็นมข้นเท่านั้น กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเราจะทำคุกกี้นมข้นให้ดูกันค่ะ เอาไปต่อยอดได้หลายเมนูเลยเห็นไหมบอกแล้ว แต่ตอนนี้นะคะไปทำนมข้นก่อนเด้อ